ากาศข้างนอกสดชื่นมั้งกัน เบื้องผาข่อยเต็มอุยุอัญญะอยู่ นี่หนูย้ายเข้ามาในบ้านแล้วพี่สมบัติหนูไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้ว ทีวีก็ไม่สามารถดูได้ฝนตกลมแรง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยหมกปลาซิวพี่อะมาเบิงมาเบิงมาเบิง มาเบิงพี่น้องแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆ ทาง คุณออยมาค่ะคุณออยมะละกอสุกค่ะ มะละกอสุก มะละกอพาเฮียเก็บแล้วค่ะ เฮียกมลฟิชแมนเก็บไปแล้วค่ะเฮีย โอ้ยมะละกอ นกแทะไปแล้วค่ะ มีลูกนี้ค่ะ อย่างหลายๆอย่างเราเขาก็เลยคิดว่าแบบไลฟ์สดไม่บางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้นะเพื่อนๆ50 นาทีก็ได้แล้วเนาะ50 นาทีก็ได้แต่อย่างแกไลฟ์สดทีอ่ะ4 ชั่วโมงนะเพื่อนๆแกแบบมีความแบบมุมานะมากแล้วปรากฏว่าแกไม่ผ่านแกก็ยื่นเรื่องไปอีกแกยื่นเรื่องไปอีกแล้วตอนนี้เขาให้รอโอ้ย มาพี่น้อง อย่าเพิ่งตกเด้อค่ะอย่าเพิ่งตกนะคะฝน เสียงฝนหึมหึมหึมมา ดูนาทีก่อน โอ้เจ้าเป็นคือข่อยปะไลฟ์สดไปนานๆมันก็เป็นแบบเนาะ เพราะเขารู้อีกับไงของเฟซน่ะก็เลยสิบอกแล้วว่าไปเปิดเฟซใหม่เลยเดี๋ยวสิพาเฮ็ด14มื้อน่ะให้ผ่านแล้วท้อแหมแล้วก็เลยว่าเราขอคิดเบิ่งก่อนแล้วเมีย น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
ใช่
กินจนเผ็ดอ่ะเมื่อคืนอ่ะ มะละกอมาให้ดู คุณแม่ขนมเคียง <laughs> ขนมเคียง ขอโทษค่ะคุณแม่ขนมเข่งบอกสวัสดีจ้ะ ไปทั้งคุณเนาะพี่น้อง ผ้าคอยเป็นอุยุอัญญะอยู่ ทั้งผ้าทั้งหมวกอะ ด้วย สวนสัตว์บ้านเรา
ปาโค ไปไหนแล้วนกไปละ สวย
สวยเนาะ
ใช่ไม่เคยเห็น
โอ้ยเลยค่ะแล้วมันก็จะโค่นอ่ะ มันหนัก มันหนักลูกโอ้ยฝ่าห้องพี่น้อง หนีแล้วเด้อกินอ่างกันอ๋อไป ลูกตะมุตะมิลูกน่ารักมากโคจะกินเหรอโคกินมะละกอมันคือมะละกอครับ โคชอบกินแต่มะเขือมะละกอโคไม่กินหรอก โคกินแต่มะเล็กเนาะใส่ตะไคร้ใช่บ้านเจนบางทีก็ใส่ตะไคร้ได้ค่ะ บางทีก็ใส่ตะไคร้เพื่อเพิ่มความหอมแต่ขมิ้นน่ะยังไม่เคยทำค่ะ ฟ้าร้องมากๆฟ้าห้องพี่น้อง ฟ้าห้องภาพ โอ้ยเนาะ เพื่อนเขาก็ได้ง่ายง่ายมองอีกพี่น้อง เขาก็ง่ายจากนี้ไปหัน สิวขึ้นหน้าพี่น้องสิวสาวขึ้นหน้า ช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อยก็เลยสิวขึ้นหน้าโอ้ยเนาะเป็น เทวดาอารักษ์ให้ลูกไลฟ์สดจบก่อนเนอะค่ะอย่าเพิ่งตกนะคะคุณฝน ให้มันส่วงๆแล้วมะละกอที่สนามบอลเราก็มีเยอะใช่ไหมคะ จานละ500ก็เคยตำให้ลูกค้ามาบ่อยบ่อยมาก เพราะเจนตำส้มตำอร่อยมาพี่น้องน่ากินส้มตำน้ำกัน มะละกอสุกค่ะ เพราะไหนจะโทรศัพท์เราไลฟ์สดอีกเนาะแล้วก็ ระแวงระแวง ไม่มีสมาธิในการไลฟ์สดเพราะเสียงฟ้าร้องอ่ะเพื่อนๆควนหุยหุยค่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อน ข้าวเหนียวร้อนร้อนค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวร้อนร้อนควนหุยหุย โอ้โอ้ นี่หนูย้ายเข้ามาในบ้านแล้วพี่สมบัติหนูไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้ว ทีวีก็ไม่สามารถดูได้ฝนตกลมแรง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยพี่โก้สุดแขนนี่ก็เปลี่ยนหลายเครื่องจังเลย ชึบ มีนกกระแตวรนุชใช่วรนุชก็มีวีรศักดิ์อ๋อตรงประตูวีรศักดิ์ใช่ไหมอึ่งอ่างตัวนั้นชื่อวีรศักดิ์ใช่ไหม จะมีคางคกชื่อสุรเนี่ยหมกใส่ใบตองอะค่ะใส่ใบแมงลักเยอะๆแล้วก็ใส่พริกขี้หนูเม็ดๆหน่อยนะเพื่อนๆกินกับข้าวเหนียวอร่อย อร่อยมากค่ะ ไอเนี่ยตอนนั้นกำลังร้องหึ่มๆอยู่ค่ะ กำลังจะตกค่ะ นี่อร่อยมากเลยแก โอ้ ผู้ใดตำพี่น้องแซ่บๆกิน วิ่งวิ่งหนีฝน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเจนขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะคะฝนมาค่ะเพื่อน ฟ้าเหลี่ยมมาบๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลี่ยมมาบๆมาแล้วค่ะ มีชาโค <laughs> ลืมไปเฮียบอกว่าลืมไปว่ามีชาโคกับไข่ต้มอีกอ๋อ ใช่ไหมเปิดซาฟารีเวิลด์ น่าแซ่บมาก ยั่วๆ เดี๋ยวค่อยทาน เดี๋ยวเพื่อนๆจะหรือซาฟารีเวิลด์เนี่ยทั้งนกนานาชาติกระรอกกระแตวรนุช วีรศักดิ์อึ่งสุรชัยโอ้ยลำดวนนะคะ ถ้าฝนตกธรรมดาจะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเรา ฝ้าห้องไหมพี่น้องฝ้าห้องข้าวโพด สวัสดีค่ะแวะมาให้กำลังใจจ้าโอ้ย สงสัยจะได้เอาเข้าบ้านแป๊บนึงแล้วป้าดาขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะป้าดาที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวสักพักเจนก็ว่าเจนน่าจะได้ลงแล้วล่ะ <laughs> ฝ่าฝนมาเป็นใจพี่น้อง ฝ่าฝนมาเป็นใจคลิปกันอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดารณีนี่คนที่จะไปลุยส้มตำที่ร้านเธอกับ MR ลงใช่ไหมคะ หรือยังไง อันนี้ก็คือมะเขือพวง มะเขือพวงก็วิ่งไปเด็ดมาเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ มะเขือพวงยั่วๆ ดูก่อนได้กี่นาทีละ ไล่สดไลฟ์บางทีก็ขี่ข้านพี่น้อง 38 นาทีเองเหรอ โลอ่ะเนาะตามมาจ้า ไปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินนะ พรุ่งนี้วันเกิดน้องพึ่งนะคะ สาวพึ่งสาวแพร่สตอรี่ เอ๊มาทางนี้ มาทางนี้นะคะ สวัสดีครับ ห้ามใจไม่อยู่ มีกุ้งด้วยค่ะ ใส่กุ้งไปด้วยเห็นไหม ว้ายน่าทานน่าแซ่บน่าแซ่บค่ะ พอเริ่มจะลงปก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  ถ้ามีเม็ดฝนลงเมื่อไหร่อ่ะเพราะเสียงฟ้ามาแล้วอ่ะ ก็จะปิดไลฟ์สดเลยค่ะ พี่ลำดวนจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่อยู่ในห้อง สลัดโลพรุ่งนี้จะกินเผื่อให้น้องเจน ไม่เอาเจนจะไปกินด้วย แม่ขนมเข่งเจนจะไปทาน แล้วเห็ดบักคาบักแน่พุ่นนะพี่น้องแล้วไลฟ์สด4 ชั่วโมงได้พี่น้อง คือตกดีแท้ทั้งคุณนั่นแหละ แล้วพี่แจวแฟนเพจอะแกทำ วันนี้อยากออกมานั่งไลฟ์สดแบบเอาดอสักหน่อย ทานส้มตำแซ่บๆหน่อยโอ้ยฝนกันเด้ ก่อนละยานฝ่าห้องพี่น้อง มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ พี่ลำดวนสัตมาศโรงงานมืดตึ๊บเลย ที่โรงงานตกไหมเฮีย ทักถามแกอยู่ใช่ไหมน้องดารณีบอกทักถามไง พี่วิ่งก่อนนะกลัว โอ้ยพี่สมบัติว่าวิ่งก่อนนะกลัว ตอนนี้ พอเริ่มจะลงปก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  ถ้ามีเม็ดฝนลงเมื่อไหร่อ่ะเพราะเสียงฟ้ามาแล้วอ่ะ ก็จะปิดไลฟ์สดเลยค่ะ จ้ะ <laughs> อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไป เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆเอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วจ้า แต่เราก็ได้ย้ายเข้ามาในบ้านแล้ว <laughs> ปล่อยเพื่อนอยู่กับส้มตำไปก่อน คุณลำดวนสันตมาศสวัสดีคุณสมบัติจ้า เอาว่าท่านได้พอกันบอกไอ้สมบัติ เอ้ยไอ้ลำดวน มีระวังเอาวางกับพื้นกันก็ได้แก เดี๋ยวค่อยเอาโต๊ะญี่ปุ่นมาตั้ง <laughs> โอ้ยพี่น้องหนีฝนเอ้ยฝน ฝนฟ้า ฝนฟ้าอากาศ ฝนฟ้าอากาศค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คนเลี้ยงวัว สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะมีค่ะ น้องพึ่งสู้ๆจ้า สู้ๆไปด้วยกัน นั่นแหละ มีสงสารเพื่อนมีไง ชาโคอยากออกกล้องค่ะเพื่อนๆเอากับข้าวไปวางฝั่งนู้น ชาโคกินมะละกอไหม ดูมะละกอ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน วันนี้ก็มาไลฟ์เกินเวลาหน่อยนะคะ เวลา5 โมงกว่าแล้ว เอ๊มาทางนี้ มาทางนี้นะคะ สวัสดีครับ นี่ไง เนี่ยเราต้องเสียบเนี่ย
ผ้ามา
เอาเหรอ ขอบคุณมาก ฝนตก อ้ายฝนตก ประทวนครูสำโรง สวัสดีแม่เล็กไพวัน สวัสดีคุณแม่ขนมเข่ง เวียงโกไส